วันน่ะวันน่ะ เพิ่นท่านอนเพิ่น เฮ้ย ท่านอนบ่นี่ลูก ฮะ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊ก ท่านอนเหรอคะ ป่วนนะ เพิ่นหยอกป่วนป่วนป่วน เฮ้ย อย่ากัดเด้อลูก ผัดยามถ่ายอั่นวิดีโอยามใดนี่สิจ้องแต่สิกัดเรา จักเป็นหยัง ขอถ่ายนิดนิดหน่อยหน่อยก็บ่ได้ แพงคัก เออ ขอถ่ายแหน่ลูก ผัดยามขอถ่ายเพิ่นนี่เพิ่นเครียดเครียดเพิ่นบ่อยากให้ถ่ายเดะ จ้องสิกัดเราเลยบัดทีนี้ จ้องแล้ว คันร้องใส่นี่ก็คือแบบจ้องสิกัดแล้ว ใส่ตาใส่แล้ว อย่านะลูกอย่ากัด อย่ากัดนะ ฉันเลี้ยงเธอมาตั้งแต่อ้อนแต่ออนะ รู้ไหม เลี้ยงแต่น้อยๆ ห้ามกัดนะลูก เข้าใจบ่ หืม ปุ๊ก ปุ๊ก เข้าใจบ่ หืม อืม ขอถ่ายวิดีโอแหน่ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ นิ่ง ทำเป็นนิ่ง ขอถ่ายวิดีโอ <laughs> ว่าตัว ยังว่าตัว นั่น หยุด อย่าฮ้อง หยุด กัดซะเนาะบัดทีนี้ อันนี้กวนเพิ่น อย่ากัดเด้อลูก อย่ากัดเด้ ย้านว่าเออว่าแล้วว่าแล้วเออ ต้องสวบ